เอาอ่ะ เมื่อกี้
อะไรพานาโรมาเลย
ฮะ
รอที่ตัวไหนพี่
โห กินเนื้อย่าง
ย่างเนื้อเลยหยก
เฮ้ยหยกเอ้ยยุ่งทำอีกสูตรนึงเลย
โอ้มีสูตรอีกแล้ว
เอาอีกแล้วได้ดึงหูออกแค่สูตรอยู่
ไม่กินจะเสียใจ กินแล้วเสียใจ
แรงลงลงมาเลย
อย่าว่าสูตรยุ่ง
เฮ้ยพี่บอสไฟไหม้นมครับหายโอ้โหนมกู
น้ำดับน้ำดับ ไม่หวัง
ไม่หาอีก
เอาถ่านใส่เอาเขาด่า
ด่า ไม่เสียงของเราอ่ะไม่เสียงดัง
นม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 
เบา
ผ่านแล้วนมลงมันมันเยอะ
บอมน้อยอุตส่าห์ทำให้ไม่กินได้ไงนี่ ชิมชิมชิม
บอมเราเสิร์ฟข้าวด้วยบอม ให้บอมก่อนเลยนี่
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
อันนี้หมูนะนี่หมู
อ๋อแล้วหมูเหรอ ไม่เป็นไรครับขอชิม
มันเนื้อเลย
หมูหมูวะดูแล้ว
มันก็เป็นเนื้อไง
บอมไม่กินหมดนะนี่บอม
บอมจะกินดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้พี่บอสได้ชื่นใจหน่อยว่าอร่อย
ใช่ทำให้นะเนี่ย
อืมก็
พี่บอสเหยียบนะนี่
ผมอุตส่าห์วิ่งไปซื้อในเมืองให้เนี่ยหมูอ่ะหมูมันชิ้นแบบใหญ่มาก
ทำไมมันอร่อยอย่างนี้
หมูหมูผมซื้อสองร้อย
ปาล์มปาล์มเบอร์ไปหรือเปล่า
ได้ปริมาณเท่ากับเนื้อเจ็ดร้อย
สุดยอดเลยครับ
มันไงมันกลมหรือมันด่างวะ
อืมเอาเลย
ไอ้ชิ้นนี้ไม่สุกเอาไปไหนดิ
เอ้ยมันต้องกินแบบนี้
medium rare medium rare
medium medium
คนก่อนคนก่อนแห้ง
ขาดไม่ขาดอ่ะ
ห้ามกัดห้ามกัด
ไผ่บอกไม่ผ่านพี่
medium rare
เด็ดเท่ดอกไข่ดิ
อร่อยอร่อย
แดงจึงคึงเลย
แดงจึงคึง
มันสุกหรือยังอ่ะ
กินไปสองชิ้นละ
มันต้องกินแบบไม่สุกบอม
เพิ่มแร่ธาตุเข้าร่างกาย
เฮ้ยแล้วไอ้นมเนี่ยมันดูยังไงสุกไม่สุกวะ
นมเหรอ
เคยสั่งเขามาแล้วก็กินเลย เนี่ยมันสุกแล้วมั้งนี่
ผมว่าจะไม่สุกง่ายนะมันไม่ใช่เนื้อ
อ่ะลองดู
ลองดูใช่ไหมพี่ส่งไปให้
เอาวันนี้
เดินไปกินไปว่าคนอิ่มเลย
อ่อนจนหลุดแผ่น
ใจคนนั้นย่างเนี่ย
มันหมูจริงอ่ะ
หมูจริงหมูจะชิ้นใหญ่
แต่อร่อย
กินด้วย
แม่งแม่งกินแม่งกินแบบ
ยอด
มันสุดยอดจัดๆอ่ะ
กินน้ำดู
นี่มันสุดยอดชัด
ไหนข้าวไหนข้าว
อย่ามือมาโดนมีดเด้อ
อืม
กูดิกูดิกูดิ
ๆน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใจเย็นเดี๋ยวมีดบาดมือ
กินน้ำดู
เช็ดเอียงกันนี่มึงดู อันนี้คืออะไร
อ๋ออันนี้คิด
อันนี้แม่งแพงกว่าเนื้อนี่อันนี้แม่งกิโลละสามร้อยห้าสิบโอ้โหเหี้ย
ทำไม่เป็นมันไม่
ตากกูบ้างทีนี้
แล้วแต่แล้วแต่
อือหือ
แม่งอร่อย
อะไรสาม
ไม่มีเคียงเลย
ยังไม่มี
อยู่ห้องนี้
มันจะให้ไข่กิน เฮ้ยมีเคียวบอสด้วย
เออ
เราไม่กินเลยนี่ไม่ผ่านเคียวด้วย
ก็เรากินข้าวสี
เอากินไปก่อนเลยเดี๋ยวผมรอกินที่เหลือเอง
โอ้โห
ผมว่าไม่ได้เกียนที่เหลือไม่หมด
<laughs>
เป็นโปรเจกต์นี่
ไม่ consistency เลยเนี่ย
มาอีกแล้ว consistency
เนียน
วันนี้กูโดนเป็นชุดใหญ่เลยอาจารย์สุภัตรา
โดนอะไร
ใส่กู คอมเมนต์แหลกลานซอกกลาว
เอาแบบซอกกลางมากเลย
ซอกกลาวมากลาวบ้านนอก
มันมีความเป็น consistency
โอ้ยกูเจ็บ
เออโอ้โหดาแรกอะอาจารย์
เมื่ออาจารย์กดใครมาหรือเปล่า
ข้าวเลย
คืออาจารย์เปิดให้ดูเลยนะดับที่แล้ว โดนด่าทุกคน
เอาได้แล้วพวกน้อง